สวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึกแกะสลักดอกกุหลาบแบบง่ายๆจากมันแกวกันนะครับ วันนี้ครูได้มันแกวมาแต่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ วิธีเลือกมันแกวนะครับ ถ้าเราจะนำมาแกะสลักเนี่ยให้เลือกมันแกวอ่อน เพราะว่าถ้ามันแกวแก่เนื้อมันจะออกนวลๆสีนวลๆเหลืองๆนวลๆนะครับ แล้วก็จะค่อนข้างแข็งนิดนึง ถ้ามันแกวอ่อนเนื้อจะออกค่อนข้างขาว เวลาเราแต้มสีมาระบายสีเนี่ยจะค่อนข้างทำง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีมีดบาง มีดแกะ แล้วก็สีนะครับ วันนี้ครูใช้สีย้อมดอกไม้ชนิดผงนะครับ ละลายน้ำนะ แต่ถ้าไม่มีแบบนี้สามารถใช้สีผสมอาหารก็ได้นะครับ ครูใช้2สีชมพูกับเหลืองมาเบรกสีกันนิดนึงนะครับ แล้วก็แต้มสีแบบนี้จากตัวอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยววิธีการทำเรามาดูกันเลยครับ ได้มันแกวมาแล้วนะครับ เราก็ล้างซับให้แห้งครับ ทีนี้เราก็มาแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ถ้าหัวมันยาวเราแบ่งเป็น2ส่วน แต่ถ้าหัวแป้นๆนะครับ เราก็ตัดส่วนปลายออกนิดนึง แล้วก็ปอกเปลือกเการูปทรงได้เลยครับนะครับ ครูจะตัดแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ เราจะได้ดอกไม่ค่อยใหญ่อันนี้ก็จะได้ดอกเล็กนะครับ แล้วก็ปอกเปลือกครับ มันแกวจะลอกเปลือกออกง่ายหน่อย ถ้าเราลอกถูกด้านนะครับ เราแบ่งขอบข้างนอกเป็น 5-6 ส่วนนะครับ แบ่งเป็นส่วนๆ แล้วก็กรีดเป็นกลีบบางๆ จากขอบนะครับ ไม่ต้องให้บางมากนะครับ เพราะว่าชั้นนอกเนี่ยเราต้องใช้ออกแรงบีบแรงจับเวลาแกะชั้นใน ฉะนั้นเดี๋ยวถ้าแกะค่อนข้างหนานิดนึง เดี๋ยวเราเซาะให้บางได้นะครับ แต่ถ้าบางเกินไปเดี๋ยวถ้าหักขึ้นมาก็ซ่อมไม่ได้นะครับ ตรงนี้ดูค่อนข้างหนาเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำให้บางได้นะครับ กลีบที่1เสร็จแล้ว เราแต่งครับ กลีบที่2 สอดปลายมีดเข้าใต้กลีบแรกครึ่งกลีบนะครับ แล้วก็กรีดเป็นกลีบโค้งแบบเดิม ไปตามขอบเลยนะครับ เราจะได้ 5-6 กลีบนะครับ แล้วก็ตั้งมีดขึ้นนิดนึง เซาะเนื้อใต้กลีบออกครับ เกลาแต่งครับ กลีบที่3 สอดปลายมีดใต้กลีบที่2 ครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็กรีดไปตามแนวขอบเลย ค่อยๆเซาะเนื้อใต้กลีบออก มันแกวต้องจับเบามือนิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของเนื้อมันแกวก็คือมีความกรอบ นะครับ มีความฉ่ำน้ำมีความกรอบ ฉะนั้น ถ้าเราจับแรงมันจะหักนะครับ สอดปลายมีดเข้าไปเซาะครับ ได้4เลยนะครับกลีบที่5แกะให้กลีบเป็นลักษณะเรียงซ้อนกันไปนะครับ กลีบสุดท้ายกลีบที่6ของชั้นนะครับ ก็ ซ้อนอยู่ระหว่างกลีบที่5และกลีบที่1นะครับ จากนั้นก็ เกลาแต่งเนื้อส่วนที่เหลือให้ได้รูปนะครับ เราจะค่อยๆเกลาแต่งไปนะครับ ต่อไปกลีบชั้นที่2กลีบแรก ก็คือเราให้มันซ้อนกับกลีบสุดท้ายของชั้นบนนะครับ ก็คือชั้นที่1เนี่ย จำง่ายๆคือจบตรงไหนย้อนกลับไปครึ่งนึงแกะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหลงชั้นกรณีหลงชั้นนะครับ จบตรงไหนย้อนกลับไปครึ่งกลีบแล้วก็กรีดต่อไปเลยครับ กรีดวนไปเรื่อยๆ อันนี้ครูถนัดขวาครูจะแกะวนตามเข็มนาฬิกา นะครับ แต่บางคนก็สามารถจะทวนเข็มนาฬิกาไปได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ ต่อไปก็ให้ซ้อนกันนิดนึงเหมือนเดิมครับ ลักษณะกลีบจะค่อนข้างบางมากนะครับ เพื่อ ให้มีความสมจริง แล้วก็ ความอ่อนช้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเมื่อกลีบบาง เวลาตัดต้องระวัง เวลาดึงต้องระวังนะครับ จะกลีบจะหักได้ เวลากรีดพยายามกรีดทีเดียวให้ขาดเลย กะจังหวะมีดให้ดีและกรีดแล้วก็คว้านหมุนเลยครับ เวลาจะเซาะนะครับ กดด้ามมีดลงต่ำเล็กน้อย ดัน หน้าดอกนี้ให้หงายขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็สอดปลายมีดเข้าไปใต้แนวกลีบที่เรา กรีดเป็นกลีบเมื่อสักครู่ ปลายมีดจะได้องศาพอดีนะครับ อันนี้ครูจะเซาะเลยจากรอยกรีดนี่มาหน่อยนึง เพื่อเป็นการเกลาแต่งเนื้อให้กลมได้รูปไปในตัวนะครับ แกะไปเรื่อยๆครับ ดอกกุหลาบแกะง่ายนะครับ แล้วก็จะใช้วัสดุอะไรมาแกะก็สวย ถ้าเราต้องการแต่งแต้มสี เราก็ใช้วัสดุที่มีเนื้อออกสีขาวๆนะครับ เมื่อแกะสลักเสร็จแล้ว เราก็สามารถจะแต้มสี ได้สวยงามตามใจชอบของเรานะครับ มันแกวก็เลยเป็นอีกวัสดุหนึ่งที่สามารถนำมาแกะสลักดอกไม้และแต้มสีได้สวยงามนะครับ แต่ข้อเสียก็อย่างที่ครูกล่าวก็คือ เนื้อจะมีความกรอบ หักง่ายนะครับ เราแกะไปเรื่อยๆนะครับ ให้กลีบมัน เกยซ้อนกันไปเรื่อยๆ ลักษณะกลีบชั้นในจะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ เมื่อครบรอบแต่ละชั้น เราก็เกลาแต่งเนื้อส่วนที่เหลือให้ได้รูป เพื่อให้เกสรข้างใน ได้รูปทรงที่สวยงามนะครับ หรือจะแกะสลักลายไปเกลาไปก็ได้ นี่นะครับ เกสรเราจะไม่ให้กลีบมันงุ้มเข้ามามากเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวชั้นในเนี่ย เกสรมันจะห่อแบบดอกกระหล่ำแบบหัวกระหล่ำปลีครับ เวลาระบายสีก็จะไม่ค่อยเห็นมิติ ฉะนั้นพยายามให้กลีบมันตั้งขึ้นมาก่อน ให้ตั้งชี้ขึ้นนะครับ แล้วเรานอนมีดเซาะเข้าไปลึกๆ คือตอนเซาะเนี่ยเอียงมีดมากๆ แต่เราตอนกรีดเนี่ย ตั้งมีดขึ้นให้ตั้งฉากนิดนึงนะครับ ตอนเซาะกดด้ามมีดลงต่ำ นะครับ ให้ปลายเนี้ยพอเราแกะไปแกะไปตรงเนี้ยตรงกลางจะแหลมขึ้นมา แต่ฐานล่างยังมีพื้นที่กว้างอยู่นะครับ ดอกกุหลาบจะมีวิธีแกะหลากหลายแบบนะครับ ซึ่งก็จะมีความงดงามแตกต่างกันออกไป แบบพื้นฐานง่ายๆแบบนี้ ก็ส่วนใหญ่ช่างแกะสลักทุกคนก็พยายามฝึกแกะให้เป็นนะครับ เพื่อจะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาต่อยอดเป็นกุหลาบแบบอื่นๆ ซึ่งเราสามารถจะใช้วัสดุหลากหลายนะครับ ที่มีเนื้อแน่น ลักษณะนี้เราเรียกแกะกุหลาบแบบลอยตัวนะครับ ซึ่งเราต้องเกลาโครงสร้างของกุหลาบออกเป็นดอกก่อน แต่ถ้าเป็นแกะลายนูนทั่วไปบนผักผลไม้อื่นๆนะครับ เราก็สามารถจะเกลาเป็นทรงกลม แล้วก็แกะสลักลายข้างในเหมือนกันครับ ขั้นตอนเหมือนกัน เนี่ยครับเกสรตรงกลางมันจะค่อนข้างแหลมขึ้นมาเห็นไหมครับ ทีนี้เวลาจับ ต้องจับระมัดระวังนะครับครูจะไม่ใช้นิ้วหยั่งหรือว่ากดลงบนวัสดุเลยนะครับ แต่ครูจะใช้นิ้วต่อนิ้วเพื่อ รับน้ำหนัก และก็ป้องกันไม่ให้กลีบ ขาดหรือว่าหักนะครับ ถ้าเอานิ้วไปกดลงบนกลีบ เพราะอย่างที่ครูบอกคือมันแกวเนื้อจะมีความกรอบ ถ้าถูกกดทับก็กลีบอาจจะแตกหักง่ายนะครับ นี้เกสรตรงกลางพยายามใช้ปลายมีดค่อยๆกรีดเซาะควานเข้าไปนะครับ ใช้เฉพาะปลายมีดนะครับ เพราะใช้คมมีดตรงกลางปรากฏตรงนี้ คมมีดก็จะไปกรีดปลายกลีบที่เราแกะไว้แล้วขาดนะครับ ฉะนั้นใช้เฉพาะปลายมีดเนี่ยกรีดควานเข้าไปบางๆ แล้วก็นอนมีดสอดปลายมีดควานเข้าไปครับ การที่เราสอดปลายเอียงกดด้ามมีดลงต่ำแล้วก็ใช้ปลายมีดเสาะควานเข้าไปเนี่ย เราจะทำให้เกสรเนี่ยมีความต่ำลึก ซึ่งจะมีมิติมากขึ้นนะครับ แต่เวลากรีดข้างบน เราก็ตั้งมีดขึ้นมาปกติ แต่ตอนเซาะกดด้ามมีดลงต่ำครับ สอดปลายมีดคว้านไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เกสรก็จะค่อนข้างต่ำลึก ดอกกุหลาบอย่างที่ครูบอกไว้นะครับว่าแกะสลักง่าย แต่ส่วนใหญ่ที่มักเจอจะพบปัญหาตรงเกสรนะครับ บางคนแกะยังไม่เสร็จ ไม่สุดนะครับ แล้วก็เขี่ยไปใช้ปลายมีดก็เขี่ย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  เพื่อให้งานมันจบเร็วขึ้น วิธีนี้นะครับ ถ้าเป็นผักที่มีความผักผลไม้ที่มีความชุ่มน้ำ ก็จะพรางตาได้นะครับ แต่ถ้า ทิ้งไปสักระยะหนึ่งเมื่อน้ำมันระเหย แห้งไปแล้วนะครับ เราจะเห็นถึงความไม่เรียบร้อย ฉะนั้นค่อยๆใช้ปลายมีดค่อยๆกรีดคว้านเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้กลีบชั้นนอกเห็นไหมครับว่าจะมีความหนาอยู่ นะครับ จะมีความหนาอยู่ เดี๋ยวเราค่อยๆเซาะให้บางได้นะครับ การปาดแต่งครับ ค่อยๆปาดแต่งเนื้อให้บางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันแกวถ้าเรานำไประบายสีนะครับ ก็ ก่อนจะระบายสีอาจจะนะครับคุณใช้คำว่าอาจจะนำไปจุ่มน้ำแล้วก็สะบัด ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ซับให้หมาดนะครับ แล้วก็ไประบายสี วิธีนี้ป้องกันไม่ให้สีมันลามนะฮะสีมันลามเลอะเทอะไปหมดนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวครูสาธิตวิธีการระบายสีแบบไม่ต้องนำไปล้างน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่คือสีที่ครูละลายไว้แล้วนะครับ ใช้พู่กันจุ่มครับ ครูจะเริ่มระบายตรงกลางเกสรก่อนนะครับ แตะลงไปเลย แล้วก็ใช้วิธีหมุนครับ ค่อยๆปัดเฉพาะปลายกลีบนะครับ แบบนี้ ปัดเบาๆที่ปลายกลีบนะครับ เริ่มสีอ่อนๆก่อนนะครับ เบาๆก่อน ถ้าต้องการสีเข้มยังไงเดี๋ยวเราซ้ำได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราลงเข้มไปก่อนเลอะ มันแก้ยากนะครับ ถ้าลงสีอ่อนเดี๋ยวสามารถทำให้เข้มได้ มันแกวจะไม่ค่อยดูดสีเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับหัวผักกาดหรือหัวไชเท้า พวกนั้นเวลาเราแต้มสีเข้าไปเนี่ย สักพักหนึ่งมันจะดูดสีซึมเข้าไปแล้วสีมันจะจางนะครับ แต่มันแกวไม่ค่อยจะ ดูดซึมสีแบบนั้น ฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง ทำให้มันเข้มก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดชอบสีสัน เข้มๆก็ไม่ว่ากันนะครับ มัดครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับดอกกุหลาบแบบพื้นฐานง่ายๆจากมันแกว นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ